Foxconn บริษัทผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ว่าโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายขนาดไหน พัฒนาทางด้านเทคโนโลยีมากน้อยเพียงใด ก็มีหลายบริษัทที่เปิดตัวใหม่เพราะสามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคนั้นได้ หรือแม้กระทั่งปิดตัวลงเพราะไม่สามารถไล่ตามเทคโนโลยีของยุคนั้นๆได้ทันท่วงที ไม่อาจแข่งขันในตลาดนี้ไหวจนต้องถอยออกไป แต่มีอยู่บริษัทหนึ่งที่แม้จะเปิดตัวมานานกว่า สี่สิบแปด ปีแล้ว ก็ยังมีอัตราการเติบโตอยู่เรื่อยๆ แถมยังไม่มีท่าทีที่จะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของเทคโนโลยีในปัจจุบันด้วย นั่นก็คือ Foxconn พอเอ่ยชื่อขึ้นมาแล้วหลายคนก็น่าจะรู้จักจากชื่อของสายชาร์จที่มีขายยี่ห้อนี้เต็มไปหมด จริงๆเขาไม่ได้มีดีแค่สายชาร์จเพียงแค่อย่างเดียว แต่มีผลิตภัณฑ์อื่นๆ และยังมีความสามารถผลิตสินค้าต่างๆ ให้กับ Apple ได้ด้วย มาดูกันดีกว่าว่า Foxconn มีความเป็นมาอย่างไร และน่าสนใจอย่างไรบ้าง
Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ แปดสิบ สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท manyframe ดอท คอม
บริษัท Foxconn เดิมชื่อบริษัท Hon Hai Precision Industry ก่อนที่ภายหลังจะเปลี่ยนชื่อมาเป็น Foxconn เพื่อให้ดูเป็นสากลมากยิ่งขึ้น โดยบริษัทถูกก่อตั้งโดยคุณ เทอร์รี่ โก ในไต้หวันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ก่อนหน้าที่จะเข้ามาผลิตพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โรงงานได้ผลิตเพียงแค่ชิ้นส่วนพลาสติกสำหรับโทรทัศน์จอขาวดำเพียงเท่านั้น ก่อนที่จะมาผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์คุณเทอร์รี่โกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและแนวโน้มการเติบโตของตลาดคอมพิวเตอร์ในยุคนั้นขึ้น จึงได้เริ่มเข้าสู่อุตสาหกรรมทางด้านคอมพิวเตอร์เป็นครั้งแรก สำหรับยุคนั้นหลายโรงงานก็มุ่งเน้นผลิตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้ความสามารถและเทคโนโลยี ความรู้รวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย แต่สำหรับทางฮุนไฮ Precision Industry กลับไม่ได้มองเช่นนั้น เขามองเรื่องของพื้นฐานคอมพิวเตอร์ อย่างพวกชิ้นส่วนเชื่อมต่อสำหรับคอมพิวเตอร์มากกว่า และด้วยความนิยมของคอมพิวเตอร์ในโลกฝั่งตะวันตกนั้น ทำให้ฮุนไฮ Precision Industry จำเป็นต้องมีการปรับชื่อใหม่เป็น Foxconn อย่างที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน เพื่อให้มีความเป็นสากลและการติดต่อซื้อขายทำธุรกิจมีความง่ายมากขึ้น นอกจากอุปกรณ์เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็ยังมีชิ้นส่วนอื่นๆอีกมากมาย จนต้องมีการขยายโรงงานไปที่ประเทศจีน และจัดตั้งโรงงานเพิ่มขึ้น ซึ่งการตั้งโรงงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สามารถพัฒนาให้ Foxconn ได้ยกระดับความสามารถในการผลิตและคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นด้วย จนในที่สุดปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็กลายเป็นบริษัทที่ได้รับคำสั่งซื้อในด้านการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปเรียบร้อยแล้ว จากการรักษามาตรฐานการผลิตของ Foxconn เองที่มีความเสมอต้นเสมอปลาย ราคาถูกคุณภาพดี ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากทางบริษัทคอมพิวเตอร์แนวหน้าระดับโลกในยุคนั้นเกือบทุกบริษัท แม้กระทั่งบริษัทมือถืออย่างโนเกียเอง ก็ใช้บริการให้ Foxconn ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ด้วยเช่นกัน และยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ การผลิตเคสสำหรับคอมพิวเตอร์ จนกลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลกภายในระยะเวลาเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นหากมองในมุมของธุรกิจการผลิตเจ้าอื่นๆแล้ว ปกติพวกเขาก็จะมีแนวคิดที่รับผลิตชิ้นส่วนต่างๆ และในอนาคตก็คงจะจัดตั้งแบรนด์สักอย่างเป็นของตัวเองแบบจริงจังขึ้นมา แต่ในมุมของ Foxconn ไม่ใช่เลย เขายังพอใจที่ตัวเองได้ทำสินค้าแบบ โอ อี เอ็ม อยู่ และไม่ได้เน้นการผลิตสินค้าแบรนด์ของตัวเองมากเท่าไหร่นักแต่ก็ยังเน้นแนวทางที่เป็นของตัวเองอยู่เหมือนเดิม นอกจากเรื่องของการผลิตเคสคอมพิวเตอร์ที่ผลักดันให้กลายเป็นเบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรมแล้ว นี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Foxconn ในการผลิตชิ้นส่วนอื่นๆของ Apple ด้วยเช่นกัน เมื่อได้มีการร่วมมือกับ Apple แล้ว สมัยนั้นก็คงไม่มีใครคาดคิดว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple อย่างสมาร์ทโฟนและ iPod จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและเมื่อการประสบความสำเร็จของ Apple รวดเร็วอย่างคาดไม่ถึงนี้เอง ทำให้ Foxconn ก็กลายเป็นเบอร์หนึ่งในด้านการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่างเต็มตัวกันเลย และเมื่อ Apple เติบโตอย่างสุดๆ ทำให้ Foxconn เองก็ประสบปัญหาเรื่องของการผลิตที่ไม่ทันต่อความต้องการ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์พนักงานฆ่าตัวตายมากถึง สิบสี่ คน จนบริษัทแม่อย่าง Apple ต้องส่งคนลงมาจัดการเรื่องนี้และปรับปรุงกระบวนการผลิตในปัจจุบันเอง Foxconn ก็ยังคงเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เบอร์หนึ่งของโลกอยู่เช่นเดิม และด้วยการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ก็ทำให้หลายบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของโลก มีการปรับลดกำลังการผลิตลง รวมถึงยังมีนโยบายของจีนเรื่อง Set Zero ที่ตั้งเป้าให้มีโควิดเป็นศูนย์ ทำให้ต้องปิดเมืองอยู่บ่อยครั้ง โรงงานต่างๆไม่สามารถผลิตสินค้าได้อย่างเต็มที่ จนเกิดผลกระทบต่อรายได้ด้วย เดี๋ยวมาดูย้อนหลังกันสักนิดว่ารายได้ของ Foxconn นั้นเท่าไหร่กันบ้าง รายได้ในปี สองพันสิบเจ็ด อยู่ที่ สี่จุดห้าห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ปี สองพันสิบแปด อยู่ที่ สี่จุดสองสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ปี สองพันสิบเก้า อยู่ที่ สี่จุดสี่หนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐ อีกอย่างที่น่าสนใจคือ ปัจจุบัน Apple ได้ปรับลดการผลิตลง ทำให้ Foxconn ได้รับผลกระทบอย่างมาก โดยมีการปลดพนักงานกว่า เจ็ดหมื่น คน จากจำนวนพนักงานประมาณ หนึ่ง ล้านคน ถึงแม้ว่าจะดูไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ